งกันให้ดีๆ เรื่องของภัยการใช้โมบายแบงกิ้งมันมีรูปแบบใหม่ออกมา เพียงเสี้ยววินาทีครับ ดูดเงินออกจากบัญชีเงินฝากของเราได้หมดเกลี้ยงธนาคารเลยฮะ
โอ้โฮ
นี่เป็นข้อความเตือนจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถือเป็นภัยการโกงรูปแบบใหม่ ส่วนใหญ่ผู้เสียหายจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ แต่พอผมอ่านแล้วเนี่ยมันสามารถเกิดได้กับทุกคนเลยครับคุณผู้ชม วิธีการคืออย่างนี้ฮะ คือถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเขาจะโพสต์เลขที่บัญชีของเขาอยู่ในหน้าเพจของเขาเลยใช่ไหมฮะ เวลาเขาขายของเขาโพสต์เลขที่บัญชี ใครที่เข้ามาซื้อก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีของแม่ค้าได้
ค่ะ
ทีนี้ลูกค้าครับ ซึ่งเป็นมิจฉาชีพแฝงตัวมาเป็นลูกค้า
อืม
ก็จะมาเข้ามาคุย สมมุติว่าพี่นิกเป็นแม่ค้าออนไลน์
อืม อา
ผมได้เลขที่บัญชีแล้วนะ จากหน้าเพจผมจดเลขที่บัญชีไว้
อา เดี๋ยวโอนมานะ
ยังผมสติดต่อขอซื้อของก่อนพอติดต่อขอซื้อของเสร็จปุ๊บผมก็จะบอกพี่นิฟว่าเพื่อความมั่นใจผมขอเลขบัตรประชาชนพี่นิฟหน่อย
ค่ะ อืม อ๋อ
ผมขอเบอร์โทรพี่นิฟหน่อย ผมจะได้มั่นใจว่าถ้าของส่งมาไม่ถึงหรือส่งมาถึงยังไง
ค่ะ เพราะต้องโอน
ผมจะได้โทรตามได้ไม่ได้ว่าต้องโอน
อ๋อ
แต่ว่าเวลาตามของ
อืม
จะได้ตามได้
จะได้ไม่โดนเบี้ยว
เพราะฉะนั้นลูกค้ามีอะไรบ้าง 1 มีเลขที่บัญชี
ค่ะ
2 มีเลขบัตรประชาชน 3 มีเบอร์โทรศัพท์มือถือ พอได้ 3 อย่างนี้ เอาไปเปิดบัญชีกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ได้ อันนี้คือใครที่ไม่เคยใช้อาจจะงงว่ามันคืออะไร เดี๋ยวนี้ร้านสะดวกซื้อหรือว่าเป็นพวกของค่ายมือถือ
ค่ะ
เขาจะมีกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์เพื่อความสะดวกในการจ่ายเงิน เอาเงินไปใส่ในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ แล้วไปจ่ายค่าบริการ คนร้ายได้ 3 อย่างนะฮะ บัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์นะฮะ แล้วก็เลขบัตรแล้วก็เลขบัญชี เปิดบัญชีกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ เสร็จปุ๊บพอเขากรอกรายละเอียด 3 อย่างนี้ มันจะเด้งไปที่แม่ค้าออนไลน์เลย เด้งกลับไปที่พี่นิฟเลย
อืม
โดยเด้งไปที่แอปพลิเคชันของแบงก์ออนไลน์เลยนะฮะ ในแอปพลิเคชันของแบงก์ออนไลน์ที่พี่นิฟเปิดไว้จะเด้งขึ้นมาว่า คุณต้องการจะเชื่อมต่อบัญชีของคุณกับกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นี้หรือไม่
อืม
ถ้าคุณต้องการขอให้กดตกลงถ้าคุณไม่ต้องการขอให้กดปฏิเสธ
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้ในรายละเอียดตรงนี้มันจะยาวฮะ ตำรวจบอกว่าด้วยความที่มันไม่ได้เด้งเตือนแบบจากที่ไหนก็ไม่รู้ แต่มันเด้งเตือนมาจากแอปมือถือ มันทำให้เรารู้สึกว่าอ้าวมือถือมันเชื่อถือได้นี่
ก็กดตกลงไปง่ายๆ
ก็กดตกลงไป คุณผู้ชมครับมิจฉาชีพเขานั่งรออยู่เลยครับ พอกดตกลงปุ๊บเขาโอนเงินทั้งหมดในธนาคารนะฮะ เข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เลย
โอ้โฮ
และโอนออกจากกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เข้าบัญชีเขาเลย
สบายๆเลยอะ
เสี้ยววินาทีเหมือนดีดนิ้วเงินหมดบัญชี
เออโอ้โฮร้ายจริงๆ
ร้ายไปกว่านั้นคือ เมื่อเรารู้ว่ามันเริ่มมีการคืออย่างนี้นะฮะบางกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันไม่ได้โอนเข้าได้ทีละแสนทีละหมื่น มันต้องโอนทีละร้อยทีละร้อยแต่
อืม